สวัสดีครับ เจอกับ Loongder Rider อีกนะครับวันนี้จะพามาดูรถคลาสสิกที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ พอดีมาเจอโดยบังเอิญนะครับ พอดีมาเดินที่ตึกแดงที่สวนจตุจักรครับชั้น3เดินผ่านนี้เห็นรถ เอ๊ะ รถอะไรมันสวยดีมันคลาสสิกดี ก็เลยเข้ามาถามน้องที่เขาดูแลอยู่นะครับ ปรากฏว่าน้องเขาเป็นชาวพม่าครับ น้องเขาบอกว่าพูดไทยไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ น้องเขาจะคล่องภาษาอังกฤษมากเลย ก็เลยขออนุญาตน้องเขาถ่ายรูปทั้งหมดในโชว์รูมเขานะฮะ น้องเขาก็โอเค มาเลยครับมาดูด้วยกันนะครับสำหรับคันแรกก็คือคันสีน้ำเงินนี่นะครับ สีน้ำเงินหรือสีเขียว
That the brand, one of the city in Thailand.
เครื่องยนต์ 160 ซีซีนำเข้าจากประเทศจีนมาประกอบครับ เป็นระบบเกียร์ออโตเมติกครับ
Do you know Songkhla?
เดี๋ยวออกแบบมาสวยครับ ขับเคลื่อนด้วยโซ่ครับ ขับเคลื่อนด้วยโซ่ เป็นเกียร์ออโตเมติกนะครับ
That is why the man from Songkhla, he make a company. By the way, if you would like to get the name, we can him.
ถังน้ำมันความจุ 3 ลิตรนะครับ คันนี้มีน้ำหนักโดยรวมประมาณนะครับ 50 กิโล
Because I live in Thailand. This inspired.
เหมือนจักรยานเลยครับ
Yeah, in Thailand. This is in Thailand.
พวกสวิตช์ต่างๆก็เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องผ่านสรรพสามิตเมืองไทยครับ
Because of this, more expensive
แต่การทำทะเบียนยังไม่รู้นะฮะ การทำทะเบียนยังไม่รู้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขายังให้รายละเอียดไม่ได้
Apartment in Chiang Mai. He make just only one.
Yeah, okay, unique.
Unique, yeah.
A limited edition.
Yeah.
ข้างหน้าเป็นดัมเบรกนะครับ รถคันที่โชว์ตัวนี้ข้างหน้าจะเป็นดัมเบรกข้างหลังก็ยังเป็นดัมเบรกนะครับ แต่ตัวขายจริงข้างหน้าจะเป็นดิสเบรกข้างหลังก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโชว์ครับ สวยดีครับสวยดี มีไฟเลี้ยวเหมือนรถอันนี้เลยฮะ เนี่ยข้างหลังจะเป็นดัมเบรกครับ ตัวนี้เป็นตัวโชว์ครับ คันนี้เป็นตัวโชว์จะเป็นดัมเบรกนะ แต่ถ้าเป็นตัวขายจริง จะเป็นดิสเบรกครับ
มีข้ออยู่ ก็เดี๋ยว
ดูไฟหน้าครับ ไฟหน้าดวงไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ซ้ายขวา ก็คือผ่านกฎหมายสัมปทานมิตรนะครับ ถังน้ำมันบรรจุ ถังน้ำมัน บรรจุน้ำมันได้ประมาณ3 ลิตรนะครับ เครื่องระบบเกียร์ระบบอะไรจะโชว์แบบเห็นแบบนี้เลยครับ คลาสสิกดีครับ คลาสสิกดี แบบนี้จะเป็นคลาสสิกดีครับ
เออแต่ครอบครัว เสีย อ๋อพรุ่งนี้ก็คงไม่มาเลยเจ๊
พรุ่งนี้ตึกปิดไง
ใช่
ตึกปิดวันจันทร์ นี่มาวันศุกร์ใช่ไหมอังคารไม่มา
เขาว่าสิ้นเดือนนะ
ฮะ
เดือนหน้า
ถึงจะเริ่มวันอังคาร
ใช่
นี่ก็ต้องก็มาวันศุกร์วันศุกร์แล้วก็
สวิตช์กุญแจก็อยู่ด้านข้างนะครับ อยู่ใกล้ๆก๊อกน้ำมัน อันนี้ก๊อกน้ำมันข้างล่างนะมาก็จะเป็นสวิตช์กุญแจครับ สวิตช์เปิดกุญแจ
มา
นี้จะเป็นดุมโซ่ครับ
นี่ผมไม่ซื้อแล้ว
ระบบขับเคลื่อนครับ
เจ๊ก็เก็บไว้
ตัวนี้เป็น
นั่นคือ
ระบบขับเคลื่อนครับแปลกดีครับ
ก็มีซอง
แปลกดี ใช้โซ่
ใช่เอากลับบ้าน
ทดจากเครื่อง2ชุดครับ
จริงๆก็ซื้อมาซองหนึ่งเลยพอดีคิดว่ากินทุกวันแล้วก็มันไม่ได้ยังไม่ไปด้วย เนี่ยเขาถึงซอง นั่นเลย That one is, yeah. It's also amazing. Yes, yes. Okay. If you're interested, we checking to England too. Yeah, okay. Right. Pretty good. Yes. You like the very long time ago, yeah? Yeah. Oh, okay. So come from that in England. Yeah.
This first night after that, I don't change the color.
ทีนี้มาดูคันที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เครื่องยนต์นะครับ บอกความจุของแบตเตอรี่เลย
Yes.
บอกแต่ว่ากำลังของมอเตอร์ 350 วัตต์ ความเร็วสูงสุด 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางในการชาร์จได้ประมาณ 60 กิโลเมตร ระยะเวลาในการชาร์จประมาณ
You're welcome.
3 ชั่วโมง
Have a good trip.
น้ำหนักตัวรถนะครับประมาณ 35 กิโล แต่ไม่บอกความจุของแบตเตอรี่ครับ
This is one of these
สำหรับรายละเอียดต่างๆ ก็ผมก็คงได้แค่นี้ครับ ตัวนี้ผมก็ดูตามแคตตาล็อกนะฮะ
One of the popular
เจ้าหน้าที่ของร้านยังให้ข้อมูลอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นชาวพม่า บอกว่าพูดไทยไม่ค่อยถนัดนะฮะสำหรับใครสนใจข้อมูลก็เชิญดูได้นะครับ ที่ตึกแดงสวนจตุจักรนะครับ ชั้น 3 ครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณสมาชิกของ Loongder Rider ด้วยนะครับ ที่ให้กำลังใจตลอดมา ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Loongder ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ